โอ้มาฟัน
ไม่รู้ใครจะเหนื่อย
โอ้มาฟัน วิ่งต่อ โอ้มาฟัน หนีก่อนดีกว่า หนี หนีนะ หนีก่อน วิ่งวิ่ง วิ่ง เออ
ไปเล่นตรงที่ไม่มีคน
ตกตกตก
ปะ
โอ้ยพระอาทิตย์กำลังตกดินสวยเลย ไปวิ่งวิ่งเลย วิ่งเลย เฮ้ยเดี๋ยว ยืนยืนยืนนี่ยืนนี่ เฮ้ยเอาเรื่อง เฮ้ยหมาขวิดหมาขวิด เออ เออ
อันนี้มันทำอะไรเราลูก
ซิทอัพไง
อ๋อ
ไปวิ่งเลยวิ่งเลย ไปวิ่งกลับเลยวิ่งกลับทางเดินไป เล่นให้มันครบทุกเครื่องไปทางนั้นต่อ เก่งไหม ดูมัน โอ้โห สุดทักษะ
ระวังมันหล่นนะ
เออ ยืนเลยเหรอจะยืนเลยเหรอ
ระวังระวังมันพลาดลงนั่นน่ะ
อ๋อจะลงใช่ไหม รู้อยู่มัน เนี่ย ไอ้มือ ไปตามไปทางนั้นพระอาทิตย์กำลังตกแล้วเฮ้ยหมาเองระวัง
ไม่เอาไม่เอา
จับไว้จับไว้
ไปวิ่งกลับเลย หมาวิ่งหนี
ไปวิ่งกลับ พอ ระวังระวัง เจอน้องน้องงับเดี๋ยวน้องไม่คุ้นนะ ดูเฉย โอ้ยจะตัวใหญ่
น้องไม่สนิทด้วยนะเธอนะ
เออปลอดภัยไว้ก่อน ไม่บอกกัน <laughs> เดี๋ยวมัน เสียวๆอยู่ เราชอบหมาแล้วไง นั่นไง
ดมนะลูกดมน้องนะดมน้องนะน้องมาเล่นด้วยเฉย
นั่น
นั่งลง
ชอบชอบ ของชอบเลย
ดมน้องดมน้องดมน้องไอตัวเนี้ยดื้อไอตัวเนี้ย
นี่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  นี่
ดมน้องลูกดมน้องน้องมาเล่นด้วยน้องมาเล่นด้วยนะครับดมน้องเด้อ ดมน้องไว้
นั่นแน่นั่นแน่นั่นแน่ เธอระวังตกเธอ ระวังตก เฮ้ยเฮ้ยไม่เอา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 
หาแม่มาหาแม่
โทษนะครับ ไป ไปขึ้นเลย โอเค นี่ก็ เวลตรงนี้แล้วกันนะถ่ายหน่อยกำลัง background กำลังสวยเลย อ้าวโห อันนี้ก็พาคุณซือมา ออกกำลังกายนะครับแล้วก็จะเจอ สุนัขที่มาวิ่งเล่นก็จะเป็นของชอบ ของเขานะครับ เราก็จะวิ่งใส่นะเดี๋ยวดูใช่ไหมชอบใช่ไหมชอบไหม ชอบไหมครับ ชอบไหมครับ ชอบใช่ไหมโอเค ชอบวิ่งเลย นะว่าไงนะ อ๋อนี่ไงไหนนี่เหรอชอบดอกไม้ด้วยใช่ไหม อันนี้ดอกไม้นี่ ดอกไม้เห็นไหมเฮ้ย ดอกไม้ นี่ ดอกไม้ เห็นดอกไม้ไหมครับ ครับ ดูพระอาทิตย์กำลังตกดินสวยมากๆเลยครับเพื่อนๆ นี่ครับขอนแก่นเมืองน่าอยู่ครับ ยังไงก็ นะ เป็น เด็กน่ารัก อย่างนี้ต่อไปนะ เข้าใจไหม เข้าใจไหมครับ เข้าใจไหม คุณเซอร์ โอเค เดี๋ยวเราวิ่งกลับรถกันดีกว่า โอเคไหมครับไปเราไปวิ่งกัน ดูว่าเขาจะวิ่งไหม เอาดูดนิ้วแล้ว
เดี๋ยวลงหลุม
มาด้วยมาทางนี้ วิ่งอ่ะ
ไปทางนู้น
ไป ไปเลย
<laughs>
นั่นน่ะ งง งง
ไปทางไหนก็ไปทางนั้นแหละไปมดกัดแล้ว โอ้ระวังหลุม มันมีท่ออยู่ ไป